คลิปวิดีโอนี้ฝากถึงพวกที่ว่าว่าโควิดมันเป็นตปัญญโรน่ามันเป็นตัาชนการสืทานขีดเด้อมันบเปน็นตัญาอะไรสักหน่อยอ่ะกูสิบอกไงเด้อโควิดนี่แหละเป็นตัญญาที่สุดนะเออโควิดนี่แหละเป็นปัญญาชู้จ้าอะไรเออนี่กูตกงานเมื่อบ้านบ่ได้ต้องนอนอยู่ในห้องต้องอยู่แต่ในห้องแต่เพราโควิด กูได้อดกินหมี่กินไข่ทุกมือ้ออย่ย้อนโควิดนี่แหละบ่มีเ,เงเน็ดงานทำอยู่ห้องนั่งล่บอยู่นจะถึงก็กย้อนโควิดกูบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกนี่กาย้อนโควิดเครื่องซื้อของขายแนวกินแนวอยู่ราคาแพงเกินกว่าที่รัฐบาลกำหนดไว้ก็ย้อนโควิดนี่แล่ละบ้าหลายคนทำมาหากินยุงง่งยากขาดเคิน์นซีอต,ตายกาย้อน,นโควิด คันว่าเป็นโรคเอทโรคหัวใจโรคมะเร็งตายก็ตายผูย้เดียวปุ้ยไฟเดือดห้อนนำเอ่อโควิดเด้คนหนึ่งสองคนมาแผล่เสื้อนี่อีกหลายล้านชีวิตเดือดห้อนเหมือนเออปิดประเทศยังโควิดเอยังเชื่อว่ามิเตาโอ้ยตัวสมองส่วนใดขื่นมิเตยียกับโควิดมันมามิเตาแนนะ่โอ้ เออเอาสมองนในอันน้อยนิดซูขึ้นแอมโควิดนี่แหละเป็นตญาณของโลกอื่นเลยนะเออโลกหาตักีใต้ยังดิละโควิดนี่แหละโคโรนานี่แหละเป็นตญาณเออขาดเป็นผู้ใดผู้หนึ่งมันมันเดือดฮอดไปเมืเอ่อเตออีกหลายล้านชีวิตก็เดือดฮอดน้ำนี่เออสูเปลี่ยนแล้วขีดใหม่โลดพอ,อใจเออโควิดเป็นตญาณอ่ะสูบเปนเด็กตายปุัติเหตุตายกต่ตายแต่สู เออบันไดแล้สู้ขอใจไว้เด้อโควิดนี่แหละปเป็นตะยานของมึมง,งในโลกนะเออสู้ขอใจไว้สุดท้ายนี่ไม่เป็นตะยานตะคิดสู้อยากเพราะว่ากูได้ยินบันไดแล้วนะเออกูนี่สียวตายนี่นี่กูสิตายก่อนเป็นโควิดจีนีๆนะเออโรคพิหารนี่แหละอันตรายกว่ามึงอ่ะเออสียวตายก่อนเป็นโควิดจนะนี่น่ะเป็นบ้าอะไรนี่นะ่ะเฮออนี่นี่นี่นี